ร้อน
ดูดิโคตรใหญ่เลย อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคน เราจะมาทำเมนูที่กำลังฮิตมากในซีรีส์เกาหลีหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ นั่นก็คือเมนู Egg toast ฮิตมากจริง ๆ ที่เกาหลีนะคะ ตาม street food เกาหลีนี่เยอะมาก เห็นพี่หมากพี่คิมนะคะเขาทำลงใน ไอ จี ด้วยแล้วก็หลาย ๆ คนเนี่ยก็ทำเราก็ต้องทำเหมือนกันค่ะทุกคน แต่วันนี้นะคะเราจะไม่ได้ทำ egg toast ธรรมดา เราจะมาทำ egg toast แต่เป็น challenge egg toast ตลาด versus Supermarket นำเข้าสุดหรูค่ะทุกคน มาดูกันนะคะว่า egg toast ของใครจะอร่อยและเด็ดกว่ากัน การทำอาหารทุกคนบอกเลยมันไม่ใช่แค่วัตถุดิบดีนะทุกคน มันต้องอยู่ที่ฝีมือด้วย
พูดถึงเรื่องทำอาหารเกิดมาไม่เคยแพ้แกสักครั้ง
เฮ้ยเรามาจับฉลากกันดีกว่าค่ะ ว่าใครเนี่ยจะได้ตลาดสดและใครเนี่ยจะได้ Supermarket นำเข้าสุดหรู
อ่านไม่ออกอะไรวะเนี่ย อืม อสอ
กลับได้อย่างนี้
ตลาดสด
เขาได้ Supermarket สุดหรูนะคะ ไปกันเลย ถึงตลาดสดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ลงไป
อะไรไม่เอาไม่ใช่ตลาดนี้นี่
ตลาดนี้แหละทัศร้อนๆแบบนี้เลย ลงไปเลย
ไม่มันมีตลาดที่อยู่ในห้างด้วย
ไม่ใช่ อันเนี้ยเขียนไว้ว่าตลาดสดก็ต้องตลาดสด ไม่ใช่ตลาดดิบ ลงไป
ไม่ไป
โชเฟอร์เปิดประตูค่ะ จัดไปพี่
ไม่ไป โอ้ยร้อนมากไม่ไป
ไป
ไม่ไป
ลงไปดูดิ เจอกันนะพี่
ทุกคนครับถึงแม้ผมจะได้มาที่ตลาดสดนะแต่ผมมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ชนะอาจุมม่าแน่นอนเพราะผมมีตัวช่วยสำคัญที่รับรองว่าจะกี่เมนูก็ทำได้อร่อยกลมกล่อมแน่นอนคอยดูไข่ฟอง ละ อันนี้คือเบอร์ใหญ่สุดใช่ไหมครับ ตอนนี้สองฟองครับผมยังไงก็ชนะอาจุมม่าไม่เคยแพ้อยู่แล้วครับของคาวอ่ะ ขอบคุณครับ ลืมจ่ายตังค์ ผักเยอะมากนะ คิดดูนะซุปเปอร์มีขนาดนี้เปล่าเขาขายเป็นกำนะเนี่ยคือเราต้องไม่ทำบุญนะถึงจะซื้อได้ เออเป็นกำ โอ้แห้งจังแล้วมาดิ ขอซื้อผักหน่อยครับ คนเดิมคนเดิม
ทั้งตลาดเลย
เอาเอากะเพราหนึ่งกรัมครับผมแล้วก็พริกขี้หนูหนึ่งถุงฮะ ร้อน ขาดอะไรวะขาดขาดกุ้งนะขาดกุ้งไปซื้อตรงไหนวะเนี่ยเขาไม่มีป้ายบอกว่าอาหารทะเลอยู่โซนไหน พี่ครับ กุ้งกุ้งจะได้ตรงไหนบ้างอะ
ต้องตอนเย็นนะครับ
ตอนเย็นเหรอต้องตอนเย็นว่ะกุ้งอ่ะก็เดี๋ยวเราจะยืนรอจนอากาศจะเริ่มเย็นขึ้นนะครับกุ้งก็จะมาขาย <laughs> ไม่ใช่ ทุกคน ร้อนมากแต่ว่าวัตถุดิบของเราครบเรียบร้อยนะครับดูนั่นนะชนะอาจุมม่าแน่นอนคอยดูขึ้นรถค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ Supermarket นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยทุกคนสิ่งที่เราตามหานะคะจะเป็นอะไรไม่ได้เลยก็คือหอยโฮตาเตะน่ากินน่ากินค่ะทุกคนขอแบบใหญ่ๆเลยทุกคนนี่ ของสดเยอะมากโอ้ ทุกคนดูนี่ lobster นะคะ คือแบบสดมากจริงๆอ่ะ นี่ ดูน้องนี่ ใหญ่มากทุกคนนี่ใหญ่มากสามตัวนะคะ เห็นวัตถุดิบเลอค่าขนาดนี้นะคะแต่ถ้าทำไม่เป็นก็จบปะเขาว่าเขาต้องหาตัวช่วยซะหน่อยแหละ ทุกคนตอนนี้นะคะของของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วค่ะไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า ทุกคนอุปกรณ์ของเรานะคะก็มีหน่อไม้ฝรั่งไข่ไก่ไข่ปลาคาเวียร์เนยจืด กระเทียมหอยโฮตาเตะอันเลอค่าขนมปังแซนด์วิชแล้วก็ รสดีค่ะเป็นไงวัตถุดิบของฉันเลอค่าขนาดไหนบอกเลยว่าชนะแกแน่นอนท้าคิงไว้ก่อน
เฮ้ย บางอย่างอ่ะมันอยู่ที่ฝีมือมากกว่า
ฉันไม่มีฝีที่มือ
มาดูของฉัน แน่กุ้งขนมปังเนยจืดใบกะเพราพริกและไข่และก็รสดีรสหมูเหมือนกัน
ถึงว่าจะเป็นของเขานะคะเขาก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ของคาวนี่มันบินได้ใช่ไหม
มันมาค้างคาวค่ะ
โอเค
อย่าไปยอมดิพี่
เออ ทำทำมานะทำทำ
ของเขา
เริ่มแรกนะคะทุกคนเราก็จะมาหั่นหน่อไม้ฝรั่งค่ะให้พอดีกับขนมปังของเรานะคะ
แกะกุ้งแกะไง
แกะหัวพี่ หัวกุ้ง
นี่เหรอ แกะไม่เป็นอ่ะ แกะแค่นี้เหรอ ต้องเอาตามันออกปะ
อ๋อพี่
ทุกคนส่วนของเขานะคะนี่เลยหอยนะคะซื้อมาตัวละหกร้อยเก้าสิบบาทแพงมาก โคตรใหญ่เลย แข็งอยู่เนาะ อุ้ย แข็งมากเลยอ่ะ อุ้ยไม่ออกอ่ะไม่ออกจริง
มันยังไม่ตายเปล่ามันจะหนีบมือแกนะ
โอ้
ว้า
ตายแล้ว
วและต่อมานะคะทุกคนเรามาทำขนมปังกันดีกว่าค่ะ แกงแกะกุ้งไม่ใส่เลยเหรอ
เออยากมากมันลื่น
แกไม่เคยเรียกร้องอยากจะทำอาหารเลยเหรอวะตอนเด็กๆอ่ะทุกคนเขาเป็นนะเห็นแม่ทำอาหารนะเห็นเป็นไอดอลอยากทำอาหารตามนะคะก็เลยบอกให้แม่สอนก็เลยแกะกุ้งเป็นแต่ตอนนั้นเลย
ไม่ฉันอะเกิดมาเพื่อกิน
ไม่สนใครทำอะไรไม่สน
อืม กินเพื่ออยู่เท่านั้น
ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะทาเนยบนขนมปังเลย
อืมเนยร้อนๆครับ
ต่อมานะคะเราก็จะเอาขนมปังที่ทาเนยแล้วเนี่ยไปหน้าบนกระทะค่ะ
เย้ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปสับกุ้งนะฮะทุกคนอืมเราหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะทุกคนเอาไปผัดแล้วมันจะแบบมันจะหดลงหน่อยนะมันจะแบบพอดี
ทุกคนย่างแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทัดที่ใส่เนยเยอะไปป่าวะ
ฮะ
ทุกคนดูเนยของทัดดิกลัวน้อยเหรอทัด
เฮ้ย น่าฉันชอบ ไปลอง เออ
เฮ้ยทำไมอ่ะขนมปังแกน่ากินจังอ่ะทุกคนเขาจะแพ้มันไหมอ่ะทุกคน แต่ไม่หรอกเขามีเคล็ดลับ
ฉันก็มีเคล็ดลับ และแน่นอนนะทุกคนเคล็ดลับความอร่อยของผมเนี่ยก็คือ รสดีใส่รสดีลงไป ซองเดียวอยู่เลยจบครบตัวนี้นะครับคนทำมาจากส่วนผสมจากธรรมชาติเลยนะเขามีปรับสูตรใหม่หอมอร่อยกลมกล่อมกว่าเดิมด้วย
ฉันก็ใช้เหมือนกัน นี่รสดีปรุงมาอย่างครบแล้วในซองทำให้อาหารอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเยอะเลย นี่นะคะทุกคนเขาจะเอารสดีเนี่ยไปหมักกับโฮตาเตะค่ะ เพิ่มรสชาติความอร่อยกระเทียมค่ะ ตามด้วยเนยเลย ลงสิยู เฮ้ย ลง เฮ้ย แค่นี้แหละค่ะทุกคนแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ของผมนะฮะเรียบร้อยละเหลือแค่เด็ดใบกะเพราใส่ลงไป
ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะเอาโฮตาเตะเนี่ยไปย่างค่ะ อือหือ น่ากินสุดๆอืมทุกคนหอมกระเทียมมาก ต้องอร่อยแน่ๆอุ้ย โอ้ทุกคนน่ากินมากอ่ะ ไปกันหมดอุ้ย
ขั้นตอนสุดท้ายของเราไข่ ขอบคุณ <laughs> ตามด้วยรสดี
เฮ้ย เขาก็ทำเหมือนกันเลย
เฮ้ยทำตามมันเนี่ย
จริงเขาทำเหมือนกันเลย
โหหอมเลยว่ะ แค่ใส่ปุ๊บหอมเลยอะ
ปอกไข่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่โชะ
อืมอย่าเพิ่งไป อยากให้มันเป็นแผ่นนะให้มันเป็นก้อนๆอย่างนี้แหละ อารมณ์เหมือนออมเล็ต
เขาก็ยีๆเหมือนของทันเลยนะคะทุกคนให้มันกลายเป็นไข่ข้น ทำไมของทันไม่เหมือนเลยอ่ะ
อะไร วายแห้งเชียวนะไข่แก
ไข่มันก็ต้องแห้งๆหน่อยอย่างงี้ป่ะไข่มันเป็นน้ำอย่างแก
ไม่มันต้องจุดซี่ มันต้องจุดซี่จุดซี่เว้ย
ต่อมานะคะทุกคนเราจะเอาหน่อไม้เนี่ยมาคลุกกับรสดีค่ะ เขาให้เข้ากันเลยเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาหน่อไม้เนี่ยมาย่างค่ะทุกคนหลังจากเราย่างเสร็จนะคะเราก็จะไปประกอบร่างกันค่ะ
เรียบร้อย จัดการโรยลงไป นี่โอ้โห เน้นๆทุกคนเน้นๆ อ้าว โอ้โห จัด
ทำไมหน่อไม้ไม่สุกสักที นานแล้วนะ มาทุกคนเริ่มแรกนะคะวางเลย ไข่ อ่า แล้วก็ประกบด้วยอันสุดท้ายค่ะ โชะ เชิก โอ้ my god ยัดเกิน โอ้ของยังใหญ่อะดูนี
โอ้ยของแก
่ล้นน่ะ
ของแกมันดูจืดนี่ แซ่บว้า
ต้องมาลองแล้วค่ะว่าของตลาดสดกับของซูเปอร์สุดหรูเนี่ยอันไหนจะฟินกว่ากันนะคะทุกคน
ว้า ว้าครับ ดีเลย
แข็งแกร่งมาก
อันนี้มีความแบบว่าเป็นกะเพราอินเตอร์อินเตอร์อะกะเพรากับขนมปังเนย สุดยอด work อุ้ย
ทุกคนเอาจริงป้าฟินมากโดยที่เขานะคะไม่ได้ปรุงอะไรเยอะเลยอะ
แกดูไส้ egg toast ของฉันเข้มข้นกลมกล่อมสุดๆ
ไหนมาลอง
ไข่ฉันหอมมาก
เฮ้ยอันนี้มันดีอ่ะวัตถุดิบธรรมดาธรรมดาทุกคนโคตรกลมกล่อมนัวมาก
เอาขึ้นมาไม่กินอย่างนั้น ไม่กินอย่างนั้น
ของฉันเป็นไง
หอมกลมกล่อมแต่ว่าฉันชอบกินแบบเผ็ดๆอันนี้ค่อนข้างออกเป็นแนวแบบว่าไม่เผ็ดอ่ะ
แนวฝรั่ง
อืมแนวฝรั่ง
อืมเป็นไงบ้างคะกับการทำ egg toast บอกเลยนะคะว่าสรุปวันนี้เนี่ยไม่มีใครแพ้ค่ะเพราะว่าทั้งสองจานเนี่ยฟินเวอร์อร่อยมากๆเลยไม่ว่าวัตถุดิบจากไหนนะคะทำอาหารไม่ค่อยเก่งอย่างเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะอร่อยด้วยรสดีของดีอย่างเงี้ยต้องมีไว้ติดบ้านกันนะคะทุกคนและตอนนี้นะคะทุกคนรสดีเนี่ยเขามีแคมเปญรสดี Egg Toast ชวนทุกคนเนี่ยมาทำเมนู egg toast กันค่ะ มีสิทธิ์ได้รับของรางวัลนะคะ บนเพจอายิโนโมโตะโฮมคุกกิ้งค่ะ ทุกคนไปดูได้จากเพจเลยนะคะ แจก ไอโฟน สิบสาม ด้วยนะ และถ้าใครนะคะอยากได้รสดีเนี่ยพร้อมสูตรไปใช้ เขามีแจกอยู่ คลิกลิงก์ในแคปชั่น แล้วไปลงชื่อกันเลย แต่ถ้าใครอยากซื้อรสดีนะคะ หาซื้อได้ง่ายมากทุกคนตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือช่องทางออนไลน์นะคะ ตาม Shopee Lazada Grab Mart เจ ดี Central Panda Mart ไปจัดกันนะคะทุกคน ของดีแบบนี้ต้องมีค่ะ ฟินสุดๆ แกจะไม่ชิมหอยฉันหน่อยเหรอ หมายถึงหอยอันเนี้ยพี่ มันใหญ่มาก ฉันอยากให้แกกิน
ไม่ว่าวัตถุดิบแบบไหนอร่อยได้ด้วยรสดี เข้าช่องนี้ด้วย
อุ๊ยทุกคนแต่จะบอกจริงๆนะคะว่าของทัศน์มันฟินจริงๆนะเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอะปกตินะคะ เวลาเราซื้อของวัตถุดิบแพงๆอะมันจะต้องอร่อยมากๆเลยใช่ปะมันต้องเลอค่าและโดดไปเลย แต่อันเนี้ยของทัศน์ฟินจริงทุกคนวัตถุดิบธรรมดามันอร่อยได้ขนาดนี้เลยอะ
ของอาจุมม่านะทุกคนคือแบบไม่ปรุงเยอะแต่มันยังอร่อยอ่ะดูดิโคตรง่าย
ใช่ค่ะทุกคนและครั้งหน้านะคะอยากให้เขาเนี่ยมาทำเมนูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาจุมาด้วยนะคะ วันนี้เวลาแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
อย่าลืมแท็กพี่หมากพี่คิมมาดูคลิปนี้ด้วย
ใช่แล้ว ค่ะ